كذلك شاهدنا اعتقال. เป็นซั t เท l i t ไลท์เอเียเจ็ดครับผมอันนี้ตำแหน่งไทคมครับอันนี้เป็น c ไ i น่าเซตกบีครับผมอันนี้ก็เป็นเอเชียเห้าครับผมอันนี้เป็นเอเชียเจ็ดครับผมอันนี้ก็เป็นอินเทล อินเทลสองศูนย์ครับอินเทลเซตยี่สิบครับผมเป็นระบบสัญญาณรวมครับ โซคุบิดซอยสามครับผมก็มาสวิตลูกค้าครับช่องอัลลับอิมเเลสสัญญาณไม่เวิร์กครับในช่วงสองสามนาที่แล้วฝนตกลมก็แรงครับผม ามาปรับสัญญาณให้แจด๊ดขึ้นมาให้ดีขึ้นครับผม ในช่วงโควิดครับผมต้องทำงานทุกวันครับเยียวยาวตัวเองครับผมขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนช่างสายันสวิตออโตสวิตครับผม